คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ไม่มีการทราบล่วงหน้าว่าผลรางวัลจะออกเลขอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณค่ะ ถ้าภาพจากหวยซองภาพไหนตัวเลขมันเล็กเกินไปมองเห็นเลขไม่ชัด ให้เพื่อนๆใช้นิ้วสองนิ้วจิ้มที่หน้าจอแล้วลากขยายภาพดูเอานะคะ ภาพแรกนี้จะเป็นหวยซองปักหลักสิบล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองปักหลักสิบล่างให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสอง สาม สี่และเก้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสอง สาม สี่และเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองสุดยอดล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองสุดยอดล่างให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสาม สี่ หกและศูนย์ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม สี่ หกและเลขศูนย์ จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหนุ่มกำเบอร์ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองหนุ่มกำเบอร์ให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสี่ หกและเจ็ดค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสี่ หกและเลขเจ็ด จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองจาหนุ่ม ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองจาหนุ่มให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขห้า แปดและหกค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขห้า แปดและเลขหก จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเด่นสิบหน่วยล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองเด่นสิบหน่วยล่างให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขหก สอง สามและศูนย์ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหก สอง สามและเลขศูนย์ จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองสังเวียนล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองสังเวียนล่างให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขศูนย์และเก้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขศูนย์และเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองฟันธงล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองฟันธงล่างให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขศูนย์และแปดค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขศูนย์และเลขแปด จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองมหาเทพ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองมหาเทพให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขเก้าศูนย์และห้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขเก้าศูนย์และเลขห้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองพลังแห่งดิน ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองพลังแห่งดินให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขหนึ่งสี่และหกค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหนึ่งสี่และเลขหก จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองจัดพอแตก ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองจัดพอแตกให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสองและหกค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสองและเลขหก จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเลขท้าย ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองเลขท้ายให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสอง สามและห้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสอง สามและเลขห้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองทองไหลมา ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองทองไหลมาให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสองและแปดค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสองและเลขแปด จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเพชรพันล้าน ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองเพชรพันล้านให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขเจ็ด หกและสามค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขเจ็ด หกและเลขสาม จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหลักหน่วยล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองหลักหน่วยล่างให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสี่และศูนย์ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสี่และเลขศูนย์ จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์สนามศึก ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองอาจารย์สนามศึกให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสาม สี่และเก้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม สี่และเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองแม่ฝัน ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองแม่ฝันให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสามและศูนย์ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสามและเลขศูนย์ จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเลขมงคล ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองเลขมงคลให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสาม หกและเก้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม หกและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองมงคลใต้ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองมงคลใต้ให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขศูนย์ สาม เก้าและสี่ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขศูนย์ สาม เก้าและเลขสี่ จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองสี่อาจารย์ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองสี่อาจารย์ให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขแปด หนึ่ง สี่และเก้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขแปด หนึ่ง สี่และเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองคนสมองเพชร ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองคนสมองเพชรให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสามเก้าหนึ่งและห้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสามเก้าหนึ่งและเลขห้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ถ้าภาพจากหวยซองภาพไหนตัวเลขมันเล็กเกินไปมองเห็นเลขไม่ชัด ให้เพื่อนๆใช้นิ้วสองนิ้วจิ้มที่หน้าจอแล้วลากขยายภาพดูเอานะคะ ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองม้าสีหมอก ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองม้าสีหมอกให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสามหกและเก้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสามหกและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองพ่อไม้ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองพ่อไม้ให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขศูนย์ สามและสี่ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขศูนย์ สามและเลขสี่ จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองลิขิต ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองลิขิตให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสามและเก้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสามและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองมาริต้า ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองมาริต้าให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสาม สี่และเก้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม สี่และเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์นิว ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองอาจารย์นิวให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขเจ็ดหกเก้าและห้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขเจ็ดหกเก้าและเลขห้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์พรเทพ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองอาจารย์พรเทพให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขศูนย์ สามและเจ็ดค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขศูนย์ สามและเลขเจ็ด จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ถ้าภาพจากหวยซองภาพไหนตัวเลขมันเล็กเกินไปมองเห็นเลขไม่ชัด ให้เพื่อนๆใช้นิ้วสองนิ้วจิ้มที่หน้าจอแล้วลากขยายภาพดูเอานะคะ ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเจ้หวย ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองเจ้หวยให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสาม สี่ เก้าและศูนย์ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม สี่ เก้าและเลขศูนย์ จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองดาวรัศมี ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองดาวรัศมีให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสามและสี่ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสามและเลขสี่ จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองประสาททอง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองประสาททองให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสามและเก้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสามและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองรวยฟ้าฟาด ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองรวยฟ้าฟาดให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสี่และหกค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสี่และเลขหก จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเลขเด่นหลักหน่วย ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองเลขเด่นหลักหน่วยให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสองและเก้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสองและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาเจ๊กก๋วย ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองเลขอาเจ๊กก๋วยให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสองและหกค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสองและเลขหก จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอเซียน ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองอาเซียนให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสามและเก้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสามและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองป้าแก่ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองป้าแก่ให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสาม หกและห้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม หกและเลขห้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ถ้าภาพจากหวยซองภาพไหนตัวเลขมันเล็กเกินไปมองเห็นเลขไม่ชัด ให้เพื่อนๆใช้นิ้วสองนิ้วจิ้มที่หน้าจอแล้วลากขยายภาพดูเอานะคะ ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเลขดี ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองเลขดีๆให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสามและศูนย์ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสามและเลขศูนย์ จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหนุ่มสุพรรณ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองหนุ่มสุพรรณให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสาม สี่และเก้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม สี่และเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองนัดแล้วต้องมา ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองนัดแล้วต้องมาให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสี่ สามและเก้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสี่ สามและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองดวงดาว ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองดวงดาวให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสาม สี่และเก้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม สี่และเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองพิสูจน์ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ หวยซองพิสูจน์ให้เลขเด่นล่าง เป็นเลขสามและเก้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสามและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม ทีนี้ทางแอดมินจะหาเลขเด่นสุดสองตัวล่างในงวดนี้ โดยใช้สองแนวทางจากหวยซองที่มีสถิติเดินดีนำเลขมาจับชนกัน เรามาดูแนวทางที่หนึ่งกันก่อนนะคะ สำหรับแนวทางนี้จะใช้หวยซองทั้งหมดสามซองได้แก่หวยซองหนุ่มสุพรรณหวยซองม้าสีหมอกและหวยซองมาริต้า ในงวดที่แล้วทั้งสามซองจะชนกันที่ เลขหนึ่งและศูนย์ค่ะ ผลรางวัลออกสามสอง หลุดค่ะงวดนี้ไม่ผ่าน สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ ทั้งสามซองจะชนกันที่ เลขสามและเก้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะกับแนวทางแรก ว่าเลขสามและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม แนวทางที่สอง จะใช้หวยซองทั้งหมดสองซองได้แก่หวยซองปักหลักสิบล่างและหวยซองอาจารย์นิว ในงวดที่แล้วทั้งสองซองจะชนกันที่ เลขหนึ่งและสามค่ะ ผลรางวัลออกสามสอง ผ่านค่ะเข้าเลขเด่นล่างที่เลขสามค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ ทั้งสองซองจะชนกันที่ เลขเก้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขเก้า จะมาให้เห็นในสองตัวล่างงวดนี้ไหม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางแอดมินฝากไว้เป็นแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทั้งเลขเด่นและเลขดับและเลขจากหวยซอง มีเข้ามีหลุดมีผิดมีถูก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณค่ะ